ช่วงสุดท้ายแล้วครับ
วางปืนลงวางปืนลง ได้ยินผมไหม เอาละผมต้องให้คุณยิงคุ้มกันให้ผมนะเราจะไปหาคุณ เอาละถ้าแกอยากรอดอยู่กับฉัน ถ้าแกเล่นตลกฉันจะฆ่าแก พอฉันนับสามแล้ววิ่งนะ หนึ่ง สอง สาม
นั่งไปเรื่อยต้อง สั้นเอากระทินขึ้นทินก่อนค่ะอาจารย์นักดนตรีแล้วก็หักบ่าวเมียป่า
ตอนนี้ก็จบแล้วครับผม
อาจวดจาด ยาวอย่างเดียว บ่ต้องเว่าหลายเขาเจะจะหักค่าตัวน่ะนะ
วันนี้ขอบคุณนะคะ น้องหมิวด้วยนะคะ น้องหมิวหรือพี่หมิวก็ไม่รู้ ฝรั่งเรียกว่าเนาะฝรั่งเล่า ได้สีผมด้วยนะ เฮ้ยเฮ้ย
ตอนนี้808ท่านนะคะ
กดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเนี่ย เป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะคะ
มันข่าวว่าใจน้องนี่ละบ้า
ได้กับไอ้น้องสิเป็นพันยา อย่าเสียเวลา อ้ายจะมาคิดฮอดเมียเก่า เป็นคนสุดท้ายและที่ดีของเจ้า เรื่องเมียเก่าน้องมีได้น้อยใจ ลูกหญิงสายน้องสิขอเลี้ยงซอย
ยันแต่โตน้องบ่งามคือเมียเก่าของอายนั่นนา ของอายนั่นนา ละแต่ขาวจูนพูนเฮ็ดจังใด บัดน้องสิลองเว้าเบิ่งก่อนนะ มันข่าวว่าใจน้องนี่ละบ้า
ได้กับไอ้น้องสิเป็นพันยา อย่าเสียเวลา อ้ายจะมาคิดฮอดเมียเก่า เป็นคนสุดท้ายและที่ดีของเจ้า เรื่องเมียเก่าน้องมีได้น้อยใจ ลูกหญิงสายน้องสิขอเลี้ยงซอย
ยันแต่โตน้องเมียเก่าของอายนั่นนา ของอายนั่นนา ละแต่ขาวจูนพูนเฮ็ดจังใด บัดน้องสิลองเว้าเบิ่งก่อนนะ มันข่าวว่าใจน้องนี่ละบ้า
ได้กับไอ้น้องสิเป็นพันยา อย่าเสียเวลา อ้ายจะมาคิดฮอดเมียเก่า เป็นคนสุดท้ายและที่ดีของเจ้า เรื่องเมียเก่าน้องมีได้น้อยใจ ลูกหญิงสายน้องสิขอเลี้ยงซอย เอาลองฟังสุดท้ายสักก่อนนะคะ ฝากก่อนตามคำขอเด้อ
เอาบ่เว้าหลายยายห่างพี่น้อง หลงมนต์คนสีซอย จากหนึ่งผลงานก่อนลำกัน
มาดับร้อนได้เงินหลักร้อยกับบัตร First Choice ผ่อนเริ่มต้นแค่ 875 บาทต่อเดือน
ผู้หญิงมักจะมีมุมสวยของตัวเอง